ที่คนนิยมแกงของเราก็เหมือนทั่วๆไปแต่ว่าของเรารสชาติคนจีนนะคะคือเราไม่จัดจ้านผู้ใหญ่ก็ทานได้เด็กก็ทานได้มันมีไม่มากร้านค้าที่จะเป็นรสชาติแบบนี้แทบจะไม่ค่อยมีเลยค่ะคิดว่ามีเฉพาะเยาวราชที่เราทำอยู่นะคะคิดว่านะคะสำหรับรสชาติที่เราอยู่เนี่ย มันก็คือโดยเฉพาะ มันเป็นจุดเด่นโดยเฉพาะนะคะ จุดเด่นของเราก็คือแกงกะหรี่เอ็นหมูแกงกะหรี่หมู พุงปลาช่อนจับฉ่ายจะเป็นอาหารที่หากินยากแล้วก็รสชาติของเราเป็นรสชาติดั้งเดิม แกงกะหรี่เอ็นหมูของเราบางทีครึ่งชั่วโมงก็หมดเพราะว่าลูกค้าสั่งล่วงหน้าแล้วก็จองมาจะลูกค้าจะสั่งจองล่วงหน้า ทางโทรศัพท์จองล่วงหน้าวันสองวันก็มีบางคนเขาจองล่วงหน้านะคะสำหรับเอ็นแก้วเพราะว่ามันมีน้อยมันมาจากขาหมูเส้นเอ็นของขาหมูที่ขาหน้ามีเส้นเดียวแล้วโรงงานเขาก็มีไม่ได้เยอะโรงงานที่เขาถอดเอ็นแก้วตัวขาหมูนี่เขาก็ไปทำพวกขาหมูดมควันเขาถึงจะมีเอ็นแก้วให้เรา จุดอื่นเขาแทบจะไม่มีส่งเลยเขาไม่ได้ส่งให้ร้านอื่นๆเลยเฉพาะร้านเราเราขาประจำมาหลายสิบปีส่งให้เราโดยเฉพาะ จากเอ็นหมูเอ็นแก้วรสชาติมันกรุบกรุบมันๆอ่ะกรุบกรุบมันๆประมาณนี้จ้ะมาแล้วมีเอ็นเลยนะคะ 6:30 ค่ะชัวร์สุด แกงกะหรี่หมูของเราเป็นสูตรคนจีนที่เป็นรสชาติไม่จัดจ้านเหมือนรสชาติญี่ปุ่นหรือทั่วๆไปคือกลิ่นมันจะไม่ฉุนจางๆสูตรนี้มีไม่มากอยู่ในกลุ่มคนแกงกะหรี่ด้วยกันนะที่รู้สูตรสำหรับคนจีนหรือว่าคนที่ไม่ชอบกินจัดจ้านนะคะมีอยู่ไม่กี่ที่ที่เขาทำกันนะคะโดยเฉพาะเอ็นหมูนี่แทบจะไม่มีเลยนะค่ะที่รู้นะคะที่อื่นจะไม่ค่อยมีนะคะถ้าพูดถึงเขาจะรู้ว่ายี่ห้อนี้นะแกงกะหรี่จะประมาณนี้ชื่อหรือยี่ห้อที่เราขายอยู่จนถึงวันนี้นะคะเขาจะรู้ว่าซื้อยี่ห้อซื้อเจ้าเรานะจะเป็นรสชาติแบบนี้นะคะดั้งเดิมเป็นรสชาติดั้งเดิมแล้วเราก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจะบอกตรงนี้เขาก็รู้เลยนะคะ พริกแตงกวาสดแล้วก็ไข่ต้ม แล้วก็กุนเชียงทอดจับคู่อร่อยกินแล้วอร่อยเข้ากันค่ะทั้งเนื้อหมูกะหรี่แล้วก็เอ็นหมูกะหรี่ได้รสชาตินะคะ ถ้าเราอาชีพเราก็เหมือนกับหลับตาก็ทำได้ละเอางั้นเถอะถ้าสำหรับคนที่เขาไม่รู้หรือวิธีการเขาก็อาจจะยากนะคะจ้ะเอ็นหมูเราก็จะต้มอีกส่วนหนึ่งเนื้อหมูก็ต้มอีกส่วนหนึ่งเอ็นหมูนี่ต้มยากเพราะว่ามันแข็งอ่ะมันแข็งแล้วก็มันจะเหนียวด้วยจ้ะต้มแล้วมันก็จะหดตัวนะคะกว่าจะนิ่มเป็นชั่วโมงอบเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยค่ะอาจจะอบข้ามคืนกว่าเราจะอบนี่นะคะเราต้องต้มให้มันนิ่มก่อนอีกต่างหาก จะนิ่มก่อนอีกต่างหากเสร็จเราก็มาทำวิธีการเพื่ออบให้มันนิ่มกว่านี้แต่ส่วนเนื้อหมูเราจะหมักหมูให้นิ่มให้มีรสชาติอร่อยก่อนแล้วก็มาแกงก็แกงแบบทั่วๆไปเหมือนแกงไก่มันจะสุกง่ายนิ่มง่ายจ้ะ มันการวิธีการทำต่างกันเยอะ กับข้าวของเรานะที่ลูกค้ามาถึงปั๊บ ก็คือ แกงกะหรี่หมูเอ็นหมูต้มจับฉ่ายนะคะแล้วก็เป็นแกงปลาช่อนก็เป็นพุงปลาพุงปลานี่การนิยมพอๆกับเอ็นแก้วนะคะพุงปลาช่อนนะคะก็หาซื้อยากเหมือนกันพุงปลาช่อนนี่ สำหรับ คนมีอายุหรืออากงอาม่าเขาชอบทานพุงปลาช่อนแล้วก็เป็นเนื้อปลาช่อนจ้ะพุงปลาช่อนมันจะไม่ค่อยมีก้างก้างมันน้อยคนแก่เขาก็กินง่ายหน่อยนะคะพุงปลาช่อนเป็นพุงเฉพาะที่ปลาช่อนหนึ่งตัวเนี่ยเขาก็จะมีแล่ส่วนหัวแล้วก็ส่วนพุงค่ะหนึ่งตัวก็คือมีหนึ่งพุงค่ะแล้วบางครั้งอาจจะเป็นมีไข่มันจะเป็นช่วงที่มันมีวางไข่ก็จะมีไข่ แต่น้อยน้อยค่ะน้อยมาก นับย้อนไกลไปขนาดไหนที่จำได้นะอาจจะ60 ปี90 ปีแล้ว จ้ะตั้งแต่หนูเด็กๆหม้อละบาท จ้ะรุ่นอากงอาม่านู้นยุคนู้นนะที่เราจำได้ที่พ่อแม่เขาพูดต่อๆมานะว่าแบบนี้แบบนี้นะเมื่อก่อนอย่างนี้อย่างนี้นะฮะ <laughs> หม้อเลยฮะ เหมือนหม้อปิ่นโต หม้อละบาท2 บาท6 สลึงสมัยก่อนเนี่ยแรงเรา60 กว่าเราจะรู้แล้วว่าบาทหนึ่งซื้ออะไรได้บ้าง50 ตังค์ซื้ออะไรได้บ้างยุคที่ 40-50 อาจจะยังไม่เคยจะรู้อะอย่างเรารุ่น60จะรู้อะ50 ตังค์กินก๋วยเตี๋ยวบาทหนึ่ง กินข้าวได้จานหนึ่ง50 ตังค์กินข้าวได้จานหนึ่งจะเกิดมาทันแล้วว่าข้าวแกงจานละ50 ตังค์นี่เคยกินนะคะ บาทหนึ่งก็เคยกิน <laughs> เราก็อยู่ตรงนี้เนาะ50-60 ปีตอนนี้60 กว่าแล้วอะจำได้ว่ายุคนั้น ใช้เงินสลึง50นี่ก็ยังได้เยอะอยู่จ้ะ เป็นรุ่นที่3แล้วนะคะสืบทอดวิธีการคือเราเห็นรุ่นผู้ใหญ่เขาทำเนาะเราก็เป็นคนประเภทสนใจการทำอาหารด้วยคอยสังเกตเราชอบ แล้วเราก็ดูวิธีการทำของเขาถามก็มีบ้างอะค่ะแล้วก็ฝึกไปด้วยชิมรสชาติว่าผู้ใหญ่เขาทำแบบไหนแบบไหนที่ว่าคนดั้งเดิมชอบการทำแบบนี้แบบนี้เป็นยังไงคือเหมือนกับ การชอบส่วนตัวของเรา จ้ะเราเป็นคนชอบค้าขาย เราสนใจชอบการค้าขายวินิสัยของเรามันชอบอะสนใจอาชีพของปู่ย่าตายายของเรา และรสชาติของเราก็จะเปรียบเหมือนที่อื่นมันก็ไม่เหมือนเยาวราชอะจ๊ะบอกว่าย่านเยาวราชปั๊บเขาก็จะรู้ว่าเออสูตรนี้นะเผ็ดพอประมาณเป็นรสชาตินี้มาตลอดจ้ะ ถ้าว่าสำหรับรุ่นอากงอาม่าหรือผู้ใหญ่ทั่ว ๆ ไปที่อยู่ย่านอื่น หรือว่าอยู่ย่านนี้ที่ย้ายไปแล้วอ่ะ เขาก็จะกลับมาซื้อหรือจะให้ลูกหลานมาซื้อให้จะเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ย อากงอาม่าให้มาซื้อร้านนี้นะเจาะจงเลยค่ะเจาะจงเลย บางคนบอก เออกินแล้วเหมือนอาม่าเราทำเลย เหมือนพ่อแม่เราทำเลยเนาะเอออากงอาม่าเดี๋ยวนี้ไม่อยู่แล้ว คิดถึงกินแล้วคิดถึงตามที่ลูกค้าเขาพูดให้ฟังอะจ้ะ สังเอียงแกงกะหรี่เมื่อก่อนจะเป็นชื่อของเจ้าตัวคือแม่นะคะแกงกะหรี่เจ๊กีนี่ก็ส่งให้ลูกลูกต่อแล้วก็คือเป็นสังเอียงสังเอียงความหมายคือเรามีลูกชายฝาแฝด สังเอียงก็คือความหมายก็คือแฝดหรือคู่ จะเป็นชื่อของเขาอะค่ะ ตรงนี้ซอยเล็กๆเรียกถนนพาดสายจ้ะเขาจะเรียกถนนพาดสาย ต้นถนนพาดสาย อันนี้จะต้นค่ะ อันนี้จะต้นวน นี่ก็จะวนซ้ายออกไปหรือตรงออกไป การเดินทางมาที่นี่นะคะ ถ้าเริ่มต้นจากวงเวียนโอเดียนวนเวียนโอเดียนคุณเดินมาเรื่อยๆ ก็พยายามซ้ายไว้นะคะ มาจนถึงจุดสังเกตแยกแบงก์กรุงไทยก่อนมาเรื่อยๆ ก็คือแบงก์ UOB จากแบงก์ UOB ปั๊บก็จะมองเห็นเด่นชัดก็คือร้านทองฮั่วเซ่งเฮงพอเจอร้านทองฮั่วเซ่งเฮงมันจะมีซอยเลี้ยวเลยค่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมาก็เห็นภัตตาคารตั้งใจอยู่ เห็นภัตตาคารตั้งใจอยู่ปั๊บเลี้ยวอีกทีหนึ่งมุมภัตตาคารตั้งใจอยู่แล้วก็เจอเลยค่ะ จะมีป้ายแกงกะหรี่สังเอียงนะคะ สามารถนั่งกินที่ร้านได้นะคะ จะมีนั่งให้ค่ะ ก็มีไม่มากสตรีทฟู้ดประมาณนี้ <laughs> จ้ะส่วนใหญ่ลูกค้าจะซื้อกลับแม่ค้าดุไหมแม่ค้าใจดีบอกตรงๆ เรา take care ลูกค้าให้ดีที่สุด แคร์ลูกค้าให้ดีที่สุด ลูกค้าก็เหมือนเจ้านาย เหมือนพระเจ้า เพราะว่าเราไม่มีลูกค้าเราก็ ไม่มีเงินนี้มา เราก็พยายาม take care เป็นกันเองนะคะพยายามให้ดีที่สุดนะคะค่ะ ที่ร้านจะเปิดตั้งแต่ตอนเช้า6โมงครึ่งถึงประมาณ บ่าย2โมงไม่เกินนะคะ หรือบ่ายโมงประมาณนี้จะหยุดทุกวันอาทิตย์จ้ะ ขอเชิญชวนลูกค้า ที่อยู่ไกลหรือใกล้นะคะ มาอุดหนุนที่ร้าน แกงกะหรี่หมู เอ็นหมู แกงปลาช่อน แกงเนื้อปลาช่อน แกงเขียวหวาน หรือทั่วๆไปที่รสชาติไม่จัดจ้านได้นะคะค่ะ ถ้าใครอยากทานก็สั่งล่วงหน้าได้แก๊ปหรือโรบินฮูดได้นะคะ ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.